สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย
ทำไมตามันเล็กกว่ามิมี่อีกเนี่ย
น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ดูสิมันรักมากเลย อันนี้ก็คือสายไหม
มิมี่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันหลวม
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดกับน้องเกลลี่นะคะ มาบุกบ้านน้องดีไซน์นั่นเองใช่ไหมลูก
ใช
เออวันนี้นะคะน้องดีไซน์เนี่ยเขามีน้องหมาตัวใหม่ด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาน้องหมาตัวใหม่กับน้องดีไซน์แล้วก็แม่กุ้งนะคะ
่ ดิ
วันนี้นะคะ คุณแม่ก็นี่เลยค่ะ ยกอันนี้ให้น้องสายไหมนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะแพมเพิร์สที่เราซื้อให้น้องมิมี่ใช่ไหมลูกแต่มิมี่ใส่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีหางนะคะ
ใช่แต่มิมี่ใส่ไม่ได้
นี่เราก็เลยมาฝากแล้วก็มีนี่ด้วยแทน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 โอเคป่ะเกลลี่ตื่นเต้นมากเลยมันบ้านน้องอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ ไปกันเลย มิมี่ใส่ไม่ได้ มิมี่ใส่แล้วถอดเอง
เออถอดเองเพราะมันหลวมใช่ไหมลูกไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านน้องดีไซน์กันเขาว่าจะเป็นยังไงโอเคค่ะถึงหน้าบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ นี่เรามาเจอน้องดีไซน์แล้วนะคะ มาเลยแล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน
อุ้ยมีเสื้อมาให้น้องด้วยน่ารักจังเลย
นี่ มามาแล้ว อันนี้ก็คือสายไหมนะคะ
มิมี่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันหลวม
อันนี้จะคล้ายๆพันธุ์ของน้องซันนี่นะคะซันนี่เนาะ
พันปลอม
น้องงงน้องงง
เออเหมือนกันเลย
ใช่ไหม พันปลอมผสมที่สุด
เหมือนซันนี่ไหมคะพี่เกมเหมือนซันนี่ตอนซันนี่มาใหม่ๆไหม
เหมือนไหมหน้าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม
หน้า
แต่ว่าความนิ่งเขาเหมือนมากใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์แบบนี้นะพันธุ์คุณนายใช่ไหมคะ
งง
น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่น้องเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เหมือนน้องแต่งหน้าเลย กรีด
เออแบบ
เออ
อายไลเนอร์
หน้าหน้ามันสีเข้มมากเลยคือแบบยิ่งโตยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม เออว้าวน่ารักจังเลย
ทำไมตามันเล็กกว่ามิมี่อีกเนี่ย
น่ารักจังเลยค่ะ
ตอนมาใหม่หน้าตอนมาใหม่หน้าไม่เข้มนะแต่ตอนนี้เข้มขึ้นเข้มขึ้นเลย
โอ้ยมีมีตาโต อ๋อ น้องปุ๊กลุกน้องแข้งขาแข้งขาโอเคมากเลยอะแข้งขาใหญ่
ทำตาโตได้ไหมเราเนี่ย
เอาออกมาเล่นข้างนอกก็ได้
เอาออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะพี่เกลนี่ เราวันนี้เรามีแพมเพิร์สมาฝากนะคะ แล้วก็มีเสื้อมาฝากด้วย
อุ้ย
เฮ้
แม่น้องกลัว
ย น้องกลัวเหรอ
อ๋อ อ๋อน้องกวางหาพี่ดีไซน์
น้องกลัว หาที่ดีไซน์
แสดงว่าเขากลัวคนแปลกหน้า
จำกลิ่นจำกลิ่นเออน่าจะจำกลิ่นได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่แล้ว น้องน้องกลัวน้องออกไป
น้องกลัวนะ
น้องกลัว
นี่
แต่มิมี่นี่ไม่ใช่อย่างนี้นะนี่
ใช่มิมี่จะวิ่งเข้าหาคนใช่ไหม
อุ้มให้อุ้มตลอดเลย
มันคนละสายพันธุ์
เออ คนละสายพันธุ์ลูกคนละความดื้อค่ะ
ใช่พันปลอม
<laughs> มิมี่ไม่มีความอ่อนโยนเลยใช่ไหมลูก
คนละละ
ไม่มีความอ่อนโยนเลย
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่เสื้อให้น้องสายไหมนะคะทุกคน
โอ้โห ดูจากไซส์แล้ว
อ้าว
น่าจะไม่ได้นะทุกคน
น่าจะน่าจะยังไม่ได้ใช่ไหมแต่มิมี่เกือบได้นะ
เหรอ
มิมี่เกือบได้
แม่แม่เก็บอันนี้มาด้วย
ค่ะว้าว pop it มาเล่นกับดีไซน์เหรอคะลูก
เอามาหมดเลย
อ้าวหมดเลยเหรอ
ดีไซน์ก็มีอยู่ตรงนั้นอะ
อ่า
เห็นอยู่ดีไซน์ใส่ดิ
ลองใส่ลองใส่
ผู้อยากเลี้ยงหมาเลย
อืมพี่ใหม่อยากเลี้ยงหมาใช่ไหมคะอยู่เฉยๆอะค่ะดีแล้วอยู่เฉยๆอะค่ะดีแล้ว
พี่หมาเป็นพี่เลี้ยงมิมี่เอ้ยพี่ใหม่เป็นพี่เลี้ยงมิมี่นะคะ ดีแล้วเนาะ
อ๋อจะทะเลาะกันทุกวันนะคะ กับมิมี่นะมิมี่ใส่โหดนะทุกคน
นี่มันชอบกัดอ่ะ
ใช่โอ้โหดูสิมันรักมากเลย
นี่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
คนสวย
นี
มัน่ปอมปอม
น้องเหมาะกับเพศเมียมากนะ แต่มิมี่เราไม่เหมาะเลยนะคะ นี่ทุกคน
มีมี่ตัวมันดำอ่ะ
น่ารักน่ารักใช่ มิมี่ใส่แล้วมองไม่เห็น
เสื้อลอยได้
จริง
ดูหาง
อะไร อ้าวน้องไม่มีหางเหรอ
น้องมีน้องมี
น้องใส่ น้องใส่แล้วน้องเดินไม่ถนัดเลยอ่ะมีความรู้สึกว่าเดินไม่
เออน้องใส่ไม่ถนัดใช่ไหม
อุ้มหน่อย
ถนัด
น่าจะตัวใหญ่
ได้ไหม
น่าจะตัวใหญ่ เออพี่เกลอุ้มเบาๆนะคะ
ไป เดี๋ยวเขายังไม่
เอายัง
นี
คุ้นกลิ่น
่ใช่ใช่เออเออกำลังดมกลิ่นพี่เกลใช่ไหม
อารมณ์ก่อน
อ่า นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นการบุกบ้านน้องดีไซน์นะคะ ทุกคนนานๆมาทีเนาะวันนี้เราก็เอาเสื้อของมิมี่มาฝากเนาะแล้วก็แพมเพิร์สนะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
อันนี้ของดีไซน์เหรอ
ที่มาเป็นเด็กนะคะเด็กคง
แม่